เสียงอะไรวะคนดูเนี่ยคือเสียงอะไรร้องอ่ะเสียงเป็ดเหรออันนี้คือเป็ดเหรอ นั่นแน่ก่อนจะเข้าไปพบกับ จี๋เอ๋ม ดมโมะพาท่านผู้ชมมาดูนี่ก่อนเลย HonkaiStarRail เกม RPG Fantasy ตะลุยกาแล็กซี่ multi-platform ใหม่ของ HoYoverse เดินทางไปยังดวงดาวต่างๆในจักรวาลในฐานะผู้บุกรุกดื่มด่ำไปกับการผจญภัยท่ามกลางแอนิเมชันและเสียงดนตรีที่สร้างสรรค์มาอย่างพิถีพิถันครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ในแบบ turn-based เข้าใจง่ายและเต็มไปด้วยกลยุทธ์ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างทีมและวางกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนใครตัวละครในเกมเนี่ยมีเสน่ห์และมีเรื่องราวเฉพาะตัวมากกว่า 30 ตัว free to play อยู่แล้วคุณผู้ชมสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น PC นะครับผมหรือว่าอุปกรณ์พกพาเนี่ยข้อมูลนี้ลิงก์และเชื่อมกันหมดฮะและปัจจุบันตัวเกมเปิดให้บริการนะครับผมใน PlayStation 5 แล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถค้นหาเกมนะครับผมใน PlayStation Store ได้เลยฮะและเพิ่งจะอัพ patch มาใหม่เลยเป็น patch 1.4 นะครับสำหรับ HonkaiStarRail เพิ่มตัวละครใหม่ 5 ดาว Limited Topaz เธอเป็นคนที่ร่าเริงนะครับแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากถนัดด้านการแบบแนวสัมพันธไมตรีอีกทั้งเธอยังมีมันสมองด้านการค้าอันล้ำเลิศเลยนะฮะนั่นจึงทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นผู้อำนวยการสาวที่อายุน้อยสุดในองค์กรเลยเธอเนี่ยเป็นสาวน้อยที่น่ารักผมเนี่ยเป็นสีเงินแถมเธอยังมีสัตว์เลี้ยงข้างกายนะนัมบี้ตัวติดเธอตลอดเวลาเลยลง detail การต่อสู้ของเธอบ้างดีกว่านะครับเธอเนี่ยเป็นตัวละครประเภทไฟครับ part ล่าสังหารสามารถสร้าง damage แก่เป้าหมายเดี่ยวได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับโดยหลักๆเนี่ยเธอจะเรียกสัตว์เลี้ยงของเธอขึ้นมาเนี่ยออกมาช่วยสนับสนุนในการโจมตีอีกด้วยใน patch 1.4 เนี่ยเพื่อนๆจะได้พบกับกิจกรรมพิเศษอย่างแนวรบอีเทเรียมนะครับเราสามารถนำ monster ที่เราชื่นชอบเนี่ยนะครับผมมาทำการประลองระหว่างกันได้ฮะ สิ่งที่จะตามมากับเนื้อเรื่องใหม่ของเบโลบ็อกเนี่ยนะครับคือพื้นที่ใหม่อีก 2 แห่งฮะ Pillar of Creation กับ O Weapon Testing Ground วาร์ปฟรี 10 ครั้งกำลังรอทุกคนอยู่เมื่อ login 7 วันจะได้รับ Star Rail Special Pass ฟรีทันที 10 ใบ และที่สำคัญเขาใจดีไงโค้ดที่ขึ้นตรงนี้คุณผู้ชมรับไปเลย50 Stellar Jade ครับใช้ได้ตั้งแต่ 27 ตุลาจนถึง 14 พฤศจิกายนครับอย่าลืม HonkaiStarRail นะครับเล่นได้ทั้ง PC Play 5 มือถือเล่นฟรีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างครับไปจัดกันครับและอย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะ วันนี้เนี่ยผมคงจะแหกปากโวยวายมากไม่ได้นะน้องๆหนูๆพี่เจ็บคอเหลือเกินเสียงพี่เนี่ยแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วแต่เราต้องมาประกาศผู้ชนะนะครับผมคนที่โชคดีที่สุดได้สักทองไปครับวันนี้ครับปรบมือครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับว่าให้น้องๆเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์ว่าคลิปวิดีโอไหนเป็นคลิปวิดีโอแรกที่น้องๆเข้ามาดูในช่อง PRIMKUNG คอมเมนต์เนี่ยเยอะมากๆผมก็เลยแบบเอ๊ะถ้าเรามานั่งอ่านทุกคอมเมนต์แล้วมานั่งเลือกเนี่ยมันก็เดี๋ยวรักพี่เสียดายน้องนึกออกป่ะเอาอย่างนี้ให้มันเป็นเรื่องของดวงผมไปเจอเว็บหนึ่งมาคุณผู้ชมเว็บสุ่มคอมเมนต์ถ้าเราสุ่มไปเจอคอมเมนต์ไหนแล้วเขาใส่ UID ไว้ เอาไปเลยสักทองกดไลค์ยัง เยี่ยมแต่ถ้ากดมาแล้วเขาไม่ได้ใส่ UID เป็นคอมเมนต์ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกดสุ่มจนกว่าจะเจอ UID โอเคไหมครับ ตามนั้นนะครับขออนุญาตทักหา The Hunt Shop ก่อนเลยใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเกมมือถือเกมอื่นๆ add ไลน์ไปเลย The Hunt Shop เพราะว่าเขาเปิดและให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เฮ้ย ไม่พิมพ์ข้อความอะไรมาเลยไม่พิมพ์อะไรมาเลยใส่แต่เป็น UID อย่างนี้คือยังไงผิดกติกาเพราะกติกาเนี่ยเราเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องเขียนบอกนะครับว่าเฮ้ยดูคลิปวิดีโอไหนเป็นคลิปวิดีโอแรกซึ่งน้องพีมไม่ได้เขียนอะไรมาเลย อดฮะ ดราม่าแน่นอนตัดออกไปหนึ่งคอมเมนต์แล้วนะฮะ ฮึบ นี่ไงดูคลิปพี่พิมพ์ครั้งแรกเลยคือรายการพักสมองกับน้องปิม EP 69 ครับดูตั้งแต่ป .4 ตอนนี้ขึ้นม .1 แล้วครับผมดูพี่ปิมแล้วมีความสุขมากๆพี่ปิมพาผมตลกจนน้ำพุ่งเลยอยากได้สักทองมากๆปรบมือ ผมก๊อป UID แล้วผมส่งให้ The Hunt Shop เลย add เป็นเพชรให้เราเอาไปสุ่มเองแล้วกันโอเคไหมซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็มันเป็นเรื่องของดวงเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรอย่าน้อยอกน้อยใจเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกอีกส่วนพวกกิจกรรมแข่งรายการแข่งต่างๆก็เดี๋ยวจะจัดขึ้นมาอีกนะครับผมอันนี้มันคือการวัดดวงไงแต่ถ้าวัดฝีมือใครที่เทพๆเก่งๆ ไม่ต้องน้อยใจนะครับน้องเยลินเข้าเกมได้ยังอ่ะ น่าจะยังไหม น้องน่าจะลืมรหัสเลยแหละคุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทักไปคุยกับน้องแล้วก็เดี๋ยวชวนน้องมาเล่นเพราะว่าผมไปนั่งดูคอมเมนต์คลิปวิดีโอก่อนที่พูดถึงน้องเยลินอู้หู เชื่อไหมไม่มีใครคอมเมนต์ว่ารักพี่ปิมหรือรอพี่ปิมเลยไม่มีเลยมีแต่รักน้องเยลินรอน้องเยลิน <laughs> เดี๋ยวผมจะสร้าง clan ใหม่ชื่อ clan ปิม and เยลินนะ <laughs> วันนี้ได้ข่าวนะครับนี่กางเกงปีกนกขาว เรายังไม่มีใช่ไหมปกติมันจะมีแต่ปีกนกน้ำเงินปีกนกแดงใช่ไหมที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยแต่รอบนี้ ปีกนกขาวว่ะต้องขออนุญาตไหม อันนี้ฟรี ต้องใช้ทั้งหมด4เม็ดก๋วยจีนะครับ4เม็ดก๋วยจีคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ไม่ได้แหล่เพราะว่าเพิ่งมาแล้วก็มาในรูปแบบของเม็ดก๋วยจีเม็ดก๋วยจีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้แหล่นะครับเราเริ่มกันด้วยประมาณ 27,000 เพชรนะครับอู้เดี๋ยวเพชรมันก็จะหมดกันนะเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกให้เดอะฮันช็อปเข้ามาจัดการแล้วนะครับเติมสักล้านเพชรแล้วกัน <laughs> มีเพชรเยอะแต่ไม่มีสมองก็เท่านั้นแหละไก่ปิม donate โคตรแรง โอ้โหยังไม่ได้เลยคุณผู้ชมโอ้โห4 เม็ดสวยๆก็คือถ้าเราได้ว้าย กดผิด <laughs> กดผิดกดผิดกดผิดก็คือถ้าเราได้3เม็ดเนี่ยเราจะได้กางเกงผู้หญิงครับนะฮะ ทำไมมันขึ้นว่ามีแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม อย่าบอกนะ เดี๋ยว เชื่อกูไม่กล้ากดรับเลยเฮ้ยผมมีแล้วเหรอหูยใจเต้นเลยอะคือของผู้หญิงซ้ำไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเลยแต่ของผู้ชายอย่าซ้ำนะมึง ที่เราไม่มีคือสีน้ำเงินปิม ผมมีสีขาวและสีแดงแต่ผมไม่มีสีน้ำเงิน โอ้ยเจ็บจี๊ดคนดูเจ็บจี๊ดผมไม่กดรับได้ไหมเนี่ยกดรับแล้วช้ำใจวะ ต่อไป เสียงไม่มี ต่อไปอะไรมาใหม่นะเว้ยผมจะเช็คก่อนเยี่ยรอบนี้ผมสัญญาวะคุณผู้ชมแต่เสื้อเนี่ยเราไม่มีเสื้อเนี่ยน่าจะเป็นของใหม่กับทรงผมใช่ไหม ร้องไห้อันนี้กูมียังเนี่ยอันนี้กูมีหรือยัง กูมียังอ๋อถ้ามีแล้วนี่มันขึ้นว่ามีแล้วนะอันนี้คือเรายังไม่มีนะเอางี้พอจะเป็นไปได้ไหม กับการ อะแล้วทำไมกูไม่เอาอันนี้ออกอ่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก พอจะเป็นไปได้ไหม9เพชร ก็ถือว่ามึงกินอันเมื่อกี้กูไปแล้วไงได้ปะ ไม่เป็นไร Free Fire 19เพชร Free Fire ได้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 คุณผู้ชมได้ได้อันนี้คือเรายังไม่มีนะ ARK Winterland 2020อ๋อแสดงว่าเคยมีวางขายมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังไม่มีเรายังไม่มีโอเคนิ่งนะนิ่งทุกคนนิ่งนะคนดูนิ่ง49เพชร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร99เพชรแล้วจบเราไม่ต้องเหมา มันเลยแล้วมันก็หยุดเลย ไม่เหมา1 ใน 3ไม่เหมา พี่ไม่อยากแหกปากเลยนะน้องพี่เจ็บคอ1 ใน 2ไม่เหมา ไม่เหมา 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 ไม่ เหมาฮะ ยิ่งเจ็บเจ็บคออยู่ไม่สงสารกันบ้างเลยเหรอ Free Fire The Hunt Shop ตอบกลับมาแล้วนะครับตอบกลับมาว่าเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมเห็นข้อความไหม เรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ UID 4758810112 ได้รับไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอดูหน้าตามาหน่อยดิมันชื่ออะไรวะคุณผู้ชม โอ้โหอะไรคือเลื้อนจัดอะชื่อแคนเหรอ <laughs> คนนี้ได้ไปนะคุณผู้ชมนะขอแสดงความยินดีด้วยมากับดวงจริงๆครับ ขอบคุณ The Hunt Shop ด้วยนะก็อย่างที่บอกแหละนะครับว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกแบบนี้อีกนะครับมีอะไรอีกไหมที่เรายังไม่มีครับดูหน่อยสิอ้อล่าไอเทมผีริมน้ำ โอ้โหเราต้องเก็บผีน้อยให้ได้100ตัวได้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้เรามียัง อุ้ยเฮ้ยไอวอลก็น่ารักครับ170 170นะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่รีบแลกครับเผื่อแม่งประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหลี่ยมเราดีแล้วนะตอนนี้ โอ้โหรัวว่ะ รัวจัดว่ะ รัวจัดแต่ไม่มาเลย เฮ้ย อ้าวไอวอลมาไอวอลมาแบบนี้เอาแค่100พอเรียบร้อยคุณผู้ชมแลกเลยครับ ถือว่าเก็บไปในตัวเป็นคอลเลกชัน ไม่เอาได้ไงฮะ เฮ้ยแต่มันราคาถูกมากเลยนะคุณผู้ชมถูกป่ะ แต่อย่างนี้ไม่เอาไม่เท่ผมชอบความแปลกฮะ จัด ขออนุญาตแต่งตัวแป๊บนึงฮะเราจะใส่กางเกงขาวนี่เลยเพื่อรำลึกนะครับกับเพชรที่เราจ่ายไปโดยที่เราแบบจ่ายซื้อของซ้ำมา โคตรเข้าฮะ รั่วจัดนะคุณดูรองเท้านี้เลยรองเท้าจัสติน มันใช่เลยฮะ แผนที่ล่าผีริมน้ำลองได้ปะไม่เคยลองเล่นเลยเฮ้ย เอาดียังไงอะ มีใครอยู่ไหมเนี่ยทำไมไม่มีใครอยู่เลยนี่มันเท่จริงๆว่ะ มันใช่เลยอะท่านขุนนะมึงเข้าใจไหม <laughs> มันเท่อะเฮ้ยมีโอ่งด้วยเฮ้ยหลบหลบ อันนี้คืออะไรอะเฮ้ยคุณผู้ชมมันหลบในโอ่งนี้ด้วยอ๋อนี่คือสายสิญจน์เว้ยคุณผู้ชมอันนี้คือสายสิญจน์และอันนั้นคืออะไรอะอุ้ยอุ้ย เขาหัวล่วงไหม เข้ามา หลัง ผมโดนลุมว่ะ ผมโดนลุมว่ะเพื่อนไปไหนหมดไปอยู่อะไรกันตรงโน้นเขาอยู่กันตรงนี้อ๋อ หุย หุยมันดึงเพื่อนอยู่มันดึงเพื่อนอยู่มันดึงเพื่อนอยู่ ไม่อย่างตึงอ่ะอย่างตึงอ่ะ ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย มีคนนึงออกไปแล้ว ว้าว ว้าวเสียงดังมากไม่ได้เจ็บคอ
พี่ปิมจริงเหรอ
ใช่ตัวจริงครับน้องว่าแต่น้องเบอร์ไหนเนี่ยคนที่คุยกับพี่อยู่
เฮ้ย
เบอร์อะไรครับน้องเบอร์อะไรครับ
เบอร์สอง
เบอร์2ชื่ออะไรครับอันนี้คืออะไรอะน้องอุ้ยมันมีไฟขึ้นตรงตัวพี่ด้วยว่ะน้องว่าแต่หนูชื่ออะไรลูกเบอร์2ชื่ออะไรครับ
เที่ยงเปาครับ
น้องอ่างเปาน้องอ่างเปาอยู่เท่าไหร่ลูก
10ครับ
10 ขวบ10 ขวบนี่อยู่ป.4 ไหมลูกเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะอ่างเปาพี่เจออะไรก็ไม่รู้ลูกหนู
ป .5
อ่างเปาพี่เจอกระสือ
ครับ
อ่างเปา อ่างเปาพี่เจอกระสืออ่างเปา น้องอ่างเปาอยู่จังหวัดอะไรครับ
นครปฐมครับ
เฮ้ย ก็อยู่จังหวัดเดียวกับพี่อะดิพี่ก็อยู่นครปฐมเหมือนกัน แต่ว่าตอนเนี้ยเราไม่เจอฝั่งเขาเลยครับเหลือตัวเดียวน้องอ่างเปาเขาไปไหนไม่รู้ ไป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 เดี๋ยวพี่จัดการให้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเขาอยู่ไหนอะ เขาอยู่ด้านบนเหรออ้าวงบีบอ้าวงบีบอ่างเปาวงบีบ เสียงอะไรวะคนดูเนี่ย ผมแข่งว่ะแข่งใจว่ะคือเสียงอะไรร้องอ่ะเสียงเป็ดเหรออันนี้คือเป็ดเหรอ โอ้ย มีแม่นาคด้วยฮะ มีอะไรเนี่ย ตลาดน้ำ Free Fire มีอีกไหมมีอีกไหม กูสำรวจก่อนเอาจบแล้วเอานะไม่ กูจะรั่วนี่ขาดกลางหังเลยเนี่ย มันต้องมีกิจกรรมแน่เลยเด็กๆถึงเข้ามาแล้วแบบไม่ได้เล่นกันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมไม่ได้ยิงไม่ได้วัดคมเลย เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เฮียรู้อยู่ต่ำเขาครับ สวยครับ อุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน ซ้ำกันครับซ้ำกันครับ อ๋อคนนี้เพื่อนเรา ช่วยเหลือไว้ช่วยดึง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  โอ้เจ็บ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 มาแล้ว
Double kill.
วู้วู้วู้ คม คมฮะ ซ้ำได้ซ้ำเลยครับหายปะ
First blood.
สวย ซ้ำเลยครับเราต้องซ้ำเลยเราต้องซ้ำเลยไหนอยู่ไหนตัวท้าย
Double kill.
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย หูนั่นไง
Double kill.
แต่ผมได้เปิดก่อนไง
Triple kill.
ฮะ ล่วง เขาไม่เห็นผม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 
Double kill.
ล่วง ล่วงหมดชั่วโมงนี้ล่วงหมดล่วงหมด
Triple kill.
อยู่ตรงนี้เมื่อกี้เพื่อนล่วง หุยหุยอยู่นู้น วัดหนึ่งหนึ่งเงี้ยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเราจะเสียเปรียบครับเพราะเราต้องเข้าไปเขาก็ต้องออกครับ
Triple kill.
เมาส์มันล็อกไม่กี้เมาส์มันล็อกครับ ถ้าไม่มีพี่พวกเองจะสู้ยังไง หนึ่งหนึ่งเดียวพี่เก็บให้ตลอดทุกคนดูด้วยวันนี้เสียงผมไม่มีจริงๆขอบคุณ The Hunt Shop ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกอีกแน่นอนที่ชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน part ต่อไปฮะ